ผมเข้าใจว่าทำเลสิกแล้วจะไม่ต้องใส่แว่นไปตลอดชีวิต แต่จริงๆแล้วผมเข้าใจผิดครับ วันนี้ผมไม่ได้มาอ่านข่าวที่สตูดิโอนะฮะ แต่ผมออกมาข้างนอกครับ จะมาให้ความรู้เรื่องสายตาครับ หลายท่านพอจะทราบแล้วนะฮะว่าที่ผมใส่แว่นเนี่ยคือใส่เป็นบุคลิกนะ เพราะว่าผมเนี่ยไปทำเลสิกมาแล้ว แต่หลายท่านยังไม่รู้ฮะ คนที่ไม่มีค่าสายตาแล้ว อาจจะต้องใส่แว่นเพื่อป้องกันอะไรบางอย่าง วันนี้ครับผมเลยมาที่นี่ครับต้องเป็นที่นี่และพบกับคนคนนี้เท่านั้นครับผมอยู่ที่ The Next Central World ครับผมจะมาพบกับอาจารย์จักษุแพทย์ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านนี้จะมาไขข้อสงสัยทุกๆอย่างครับอยู่กับหมออุ้ยตรงนี้แล้วครับหมออุ้ยสวัสดีครับ อุ้ยอันนี้อุ้ยจริงฮะเพราะหมออุ้ยจริงๆอยู่ข้างในฮะเดี๋ยวไปเจอกันครับไปครับ สวัสดีครับคุณหมออุ้ย
สวัสดีค่ะ
ไหนๆมาเจอคุณหมอทั้งที
ค่ะ
ก็เลยมีเรื่องอยากจะมาสอบถาม เราทำมาแล้วเนี่ยค่าสายตาเราเป็นปกติแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเวลาเราใช้สายตาเราใช้ตาเราอ่านข่าวนานๆ
ค่ะ
หรืออยู่กับไฟในสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะบางทีรู้สึกว่ามันก็เบลอๆเหมือนกัน
ค่ะ ภาวะเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าภาวะสายตาสั้นเทียมหรือว่าภาวะกำลังเพ่งค้างภาวะเนี้ยเกิดจากการที่เวลาเราดูใกล้เนี่ยเลนส์ตาเราจะพองออกกล้ามเนื้อตาเราจะหดตัวทีเนี้ยพอเราไปโฟกัสไกลๆปุ๊บเนี่ยทำให้ภาพเบลอค่ะ
อ่ะแล้วสายตาสั้นเทียมเนี่ยแก้ไขได้ด้วยวิธีอะไรยังไงบ้างฮะ
อันแรกก็คือต้องปรับพฤติกรรมก่อนจะ
ก็คุณหมอก็เลยจะบอกว่าคุณอ๊อฟปรับที่ตัวเองก่อนจ้ะ
ใช้งานตาสักครึ่งชั่วโมงค่ะหมอแนะนำว่าอาจจะต้องพักตาเช่นอาจจะไปมองไกลๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าคนที่เป็นเยอะมากๆบางทีอาจจะต้องใช้ยาหยอดเพื่อทำให้เลนส์ตาคลายตัวลดการเพ่งสำหรับคนที่รู้ตัวเองอะค่ะว่าเอ้ยเราใช้หน้าจอเยอะๆหมอแนะนำให้ควรป้องกันเราอาจจะเลือกหาเลนส์ชนิดที่มันแบบช่วยลดการเพ่งค่ะเขาเรียกว่าเลนส์กลุ่ม
ครับ อืม ครับ
anti fatigue
คุณหมอค่าสายตาตอนนี้เป็นยังไงฮะสองข้าง
โดยทั่วไปอะค่ะเวลาเราทำเลสิกแล้วอะเราจะไม่ได้แปลว่าค่าสายตาจะเหลือศูนย์เป๊ะทุกคนนะคะแต่ว่าเราจะดูว่าเราจะมีให้อ่านตัวเลขบรรทัดมาตรฐานนะคะได้แปลว่าถึงเป้าหมายเดี๋ยวหมออาจจะลองเช็คละเอียดดูถ้าคุณออฟบางทีเนี่ยอาจจะสามารถอ่านเลขได้เราก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าสายตาก็ได้
ครับ ครับ ครับ
มีสั้นจริงๆค่ะประมาณ50โอเคเดี๋ยวเอาหน้าออกได้แล้วค่ะงั้นก็ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อย
ครับ อุ้ยแป้งติด
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยเช็ดให้
<laughs> โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะตรวจสุขภาพตาละเอียดโดยเครื่องมืออีกเครื่องหนึ่งนะคะ
โอเคครับ
เมื่อสักครู่หมอตรวจดูแล้วอะค่ะก็แผลที่กระจกตาดีนะคะแผลที่ทำเลสิกแต่ว่ามีภาวะตาแห้งโดยทั่วไปคนไข้หลังทำเลสิกแล้วอะค่ะน้ำตาจะน้อยอยู่ประมาณช่วง6เดือนถึง1ปี
เป็นไงครับ อ๋อ
หลังจากนั้น
มีหน้าเราไม่ค่อยเสียใจมีหน้าเราไม่ค่อยเสียใจ
แล้วก็อีกอันนึงที่หมอตรวจเจอค่ะคุณออฟมีภาวะต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตาเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยค่ะเช่นแต่งหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ครับทุกวันครับ
เช็ดเครื่องสำอาง ไม่สะอาดหรือว่าใช้ หน้าจอนานๆนะคะ
ครับ
ก็เป็นได้
เวลาเรามาร้านแว่นเนาะคุณผู้ชมเลนส์เยอะมากเลยเอาให้คุณหมอช่วยสรุปหน่อยตอนนี้ที่มันช่วยป้องกันเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ อันแรกค่ะ ถ้าเป็นคนที่ใช้หน้าจอเลนส์กลุ่มพวกกรองแสงสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยทำให้ตาเราล้าช้าลงแล้วกันทำให้เรามองผ่านแบบสบายตาขึ้น
อืม
มันจะอมสีเหลืองนิดนึง อันกลุ่มที่2ค่ะสำหรับคนที่ใช้จอเยอะๆ ก็จะเป็นเลนส์กลุ่มผ่อนคลายกล้ามเนื้อตา เลนส์กลุ่มนี้ค่ะ มันจะมีค่าสายตายาวน้อยๆ อยู่ที่ด้านล่างของเลนส์เวลาเราใส่เลนส์กลุ่มนี้อ่านหนังสือค่ะ มันก็จะทำให้เลนส์เราไม่ต้องพองตัวเยอะจนเกินไป เพราะมันมีค่าสายตายาวด้านล่างช่วยแล้ว เลนส์กลุ่มที่3ค่ะ กลุ่มที่ช่วยป้องกันรังสี UV แล้วกัน เลนส์ที่ออกแดดเปลี่ยนสีนะคะ
อืม
เพราะว่ารังสี UV นี่อันตรายสุดเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ พออายุ 40 ขึ้นไปเนาะเราก็จะมี
ครับตอนนี้ยังไม่ถึงนะฮะต่อฮะ
สายตายาวตามวัยแล้วกันค่ะก็จะต้องเริ่มมีแว่นอ่านหนังสือ
ครับ
หรือว่าจะใช้เป็นเลนส์ progressive ก็ได้ คือคนที่ใส่แว่นนะคะ แว่นน่ะไม่ใช่เป็นเพื่อการรักษาอย่างเดียวนะคะ แต่แว่นตาเนี่ยเพื่อเป็นการปกป้องดูแลถนอมดวงตาให้ใช้ได้ไปนานๆด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่สุขภาพกาย
ใช่ค่ะ
สุขภาพดวงตาเราด้วย
ต้องดูแลด้วยใช่ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้รับประสบการณ์ในการตัดแว่นที่ไม่เหมือนร้านอื่นเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยให้คำแนะนำแก้ปัญหาเรื่องค่าสายตาได้ตรงจุดทั้งเทคโนโลยีความชำนาญของคุณหมอที่นี่นะครับสมคำร่ำลือเหมือนที่ผมได้ไปส่องโซเชียลของคุณหมอมาแล้วจริงๆสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วสนใจบางท่านบอกว่าโอ้โหคุณอ๊อฟเห็นร้านเนี่ยหรูหราอลังการแบบนี้ต้องแพงแน่ๆเลยบอกตรงนี้เลยนะฮะไม่แพงอย่างที่คิดนะครับกรอบแว่นสายตาบวกกับเลนส์ Shamir Relax เริ่มต้นที่ 6,990 บาทเท่านั้นมาที่ร้าน THE NEXT นะครับมีมากกว่า 30 สาขาทั่วประเทศไทยการันตีนะฮะว่าตัดแว่นกับร้าน THE NEXT ใช้งานได้จริง 100% รับประกันเลนส์ทุกคู่นะครับไม่ต้องเสียเงินฟรีคุ้มค่ามากๆครับ